สวัสดีเจ้า วันนี้มีเทคนิคดีๆนะครับกับ Windows 7 นะฮะ เคยไหมครับที่ Icon Windows 7 มันโคตรใหญ่นะอันนี้ผมก็ทำเกินไปนะครับมันโคตรใหญ่เลย ซึ่ง มันใส่ Icon ได้น้อย น้อยเหลือเกินสำหรับการใหญ่นะจริงๆเราแก้ได้นะครับโดยการกด Ctrl ค้างแล้วก็ใช้ Scroll Mouse เพื่อลดขนาดมัน นี่เห็นว่า นี่ต้องการเล็กขนาดไหนก็ อันนี้เล็กสุดแล้วนะครับ แล้วนี่ใหญ่สุดเลยใหญ่มาก โอเคครับ อยากได้ขนาดไหนก็ จัดกันไปเลยนะครับ นี่แล้วก็จัดวางกัน ตามสบาย นะครับ นี่ง่ายๆนะครับ เทคนิคดีๆ มีมากัน ให้กันตลอดนะครับ ฝาก Subscribe กันด้วยนะครับกับ ช่องทางติดตามกันทาง YouTube Channel นะครับ แล้วก็จะมีแคสเทคนิคดีๆ เกมดีๆ มาให้ได้ดูกันนะครับ ยังไงก็ขอบคุณมากครับ ขอบคุณครับ